กุลณัฐอยู่ LA ทุ่มกว่า 10 ล้านเพื่อทายาทคนที่ 2 เปิดบ้านที่อเมริกา น้ำฝนกุลณัฐหลังแต่งสามีเศรษฐีตาน้ำข้าว น้ำฝนกุลณัฐหลังสละโสดไปแล้วเมื่อปี 2558 ที่ผ่านมา ท่ามกลางความอบอุ่นหวานชื่นและอบอวลด้วยรัก กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวอเมริกันจอร์แดนวินเทอร์ หลังจากนั้น 2 ปีได้มีทายาทตัวน้อยหนึ่งคน ชื่อน้องทาเรียต้องบินไปพักผ่อนพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวลูกน้อยและสามีสุดที่รักใน LA ลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา เรียกว่าต้องใช้ชีวิตแบบวิถีของแม่บ้านอเมริกันแบบเต็มตัว ด้วยการเลี้ยงลูกสาวน้องทาเรียแบบที่ไม่มีพี่เลี้ยงมาช่วยแบ่งเบาแต่อย่างใด บอกเลยว่าคุณแม่เก่งมากลูกสาวก็เลี้ยงง่ายมาก เพราะในภาพที่คุณแม่น้ำฝนโพสต์นั้นมีแต่ภาพของลูกสาวกินน้ำนมคุณแม่ตลอด หันมารับงานในวงการน้อยลงและใช้เวลาเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกมากขึ้น ทางนี้จะได้เห็นชัดเจนเลยว่า สาวน้ำฝนรักที่จะพาลูกสาวน้องทาเรียออกไปนอกบ้านมากๆ ไม่ใช่ไปห้างสรรพสินค้าอย่างที่อยู่เมืองไทย แต่ไปชายหาดไปสระว่ายน้ำหรือไปปิกนิกกันตามประสาครอบครัว ที่ดูแล้วก็เหมาะกับสไตล์แม่บ้านอเมริกันอย่างแท้จริง จนปัจจุบันน้องทาเรียโตเป็นสาวแล้วสวยเหมือนแม่มากๆ เผลอแป๊บเดียว4 ขวบแล้วฉายแววความสดใสมาเต็ม ชาวเน็ตต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ว่า ถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆทำให้ย้อนเห็นน้ำฝนกุลณัฐตอนเด็กๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากมีทายาทมาเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นมาก ที่แม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะมีลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องทาเรีย มาเติมเต็มชีวิตคู่ของเจ้าตัวและสามีแล้วนั้น แต่เธอก็ยังพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อจะมีลูกคนที่2เพราะอยากจะมีน้องให้ลูกสาวอีกหนึ่งคนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวและคุณสามีก็พยายามกันอยู่พักใหญ่ แต่สุดท้ายก็ต้องพึ่งวิธีทางการแพทย์ด้วยการทำเด็กหลอดแก้ว ซึ่งก็สืบทราบมาว่าเจ้าตัวนั้นสุ่ม IVF มาแล้วกว่า 3 ครั้ง และครั้งล่าสุดสาวน้ำฝนก็ได้บอกว่าจะทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพร้อมกับนำเอายามาจิ้มเองที่บ้านทุกวันอีกต่างหาก ที่ผ่านมาหมอบอกว่าปัญหาคือคุณภาพของไข่ไม่ค่อยดีตัวอ่อนไม่ค่อยแข็งแรง เพราะไข่มันอายุเยอะตามอายุเรา เราเลยตัดสินใจลองครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางทีมข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ